Ei, Dropa esse beat.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมทางแอดมินร้าน SiL Biker Shop นะครับวันนี้เรามากับเจ้า Harley-Davidson FAT BOB นะครับ FXFBS นะครับผมปีของตัวคันนี้ก็จะเป็นปี 2019 ครับสีของเจ้าคันนี้นะครับก็จะเป็นสี Vivid Black นะครับผมตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็น 114 คิวขนาดเครื่อง 1,868 cc ครับผมคันนี้ไฟท้ายไม่มีนะครับเพราะว่าอยู่ในไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับผม ตัวของแต่งก็มาให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบคันกันครับ โดยสภาพรอบข้างฝั่งซ้ายนะครับสวยงามนะครับ ตัวเบาะนุ่มนะคันนี้ ตัวคลิปเครื่องนะครับไม่มีรอยบิดรอยช้ำนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นปีใหม่ก็สภาพใหม่ๆนะ ตัวฝา Primary เป็น HD นะครับผม ตัวกราฟิกข้างบนถังนะครับจะเขียนว่า Harley-Davidson นะครับสีเดิมจากโรงงานเลยคันนี้ ตัวตุ๊กตาแฮนด์12 นิ้วนะครับเป็นตุ๊กตาแฮนด์ยกสูง นะครับผมข้างหน้าก็มาพร้อมโม่งนะครับเป็นโม่ง กับชิลนะครับผมแนวของขับสไตล์นะคันนี้ สวยๆเลยครับผมจัดทรงมาให้เรียบร้อยข้างหน้า ตัวยางนะครับผมจะเป็นยางมิชลิน Harley-Davidson นะครับผม ตัวคลิปเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยบิ่นรอยช้ำครับสวยงามนะครับตัวเลขคอคันนี้จะเป็นสเปค MLY นะครับผม รถนอกประกอบไทยคันนี้ นี่นะครับตัวท่อเป็นปลายท่อแต่ง TBR นะครับ คันนี้ก็จัดทรงมาสวยๆครับผม ตัวเลขไมล์นะครับผมคันนี้ก็อยู่ที่ 8,652 ครับคันนี้เลขไมล์น้อยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า Fat Bob คันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นปี 2019 นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ ค่าตัวก็อยู่ที่ 799,000 บาทนะครับรถสามารถจัดไฟแนนซ์ได้สำหรับใครที่อยากมาดูตัวจริงก็มาได้ที่ SiL Biker Shop นครปฐมถนนมาลัยแมนกม9นะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรานะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีครับ